สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะมาทำการรีวิวนะครับในส่วนของคอนเทนต์หน้าเว็บเพจหน้าที่สอง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของโครงสร้างของเทมเพลตนะครับก็คือการแนะนำข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ ตัวบริษัทนะครับตัวสินค้าหรือว่าการบริการของท่านนะครับ สามารถที่จะ edit และใส่ข้อมูลได้ภายในส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวกับเรานะครับ สามารถ edit ได้ตั้งแต่ในส่วนของ เมนูทางด้านบนนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการใส่ในส่วนของชื่อข้อมูลที่เป็นบริษัทสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการของท่านนะครับ เราจะเข้ามาทำการแก้ไขข้อมูลของบริษัทสินค้าผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการรวมทั้งการ แนะนำหัวข้อสโลแกนต่างๆ ซึ่งก็จะมีการใส่เนื้อหาของข้อมูลนะครับ สามารถที่จะใส่ได้ในส่วนนี้ นอกจากนี้ครับสามารถที่จะ ใส่ภาพนะครับเพื่อที่จะแนะนำตัวอย่างของลูกค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ได้ตามความต้องการในส่วนของคอนเทนต์ทางด้านบนนะครับ คอนเทนต์ในส่วนที่สองของ ไฟล์ about us dot html นะครับ หรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเว็บไซต์ของท่านนะครับ ก็จะเป็นภาพประกอบในการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพ ซึ่งก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาของข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวท่านได้สามภาพนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการขยายเนื้อหาต่างๆนะครับ สามารถที่จะใส่รูปภาพนะครับ เพื่อที่จะ มีลิงก์ ต่อไปยังคอนเทนต์ต่อไปนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะใส่ผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าการบริการในส่วนนี้ว่าเว็บไซต์นี้มีการบริการเกี่ยวกับทางด้านใดบ้างนะครับ มีการขายผลิตภัณฑ์ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านต้องการที่จะแนะนำลูกค้านะครับ ที่เป็นตัวหลักๆ สามารถที่จะใส่รูปแล้วก็ใส่เนื้อหาใส่ลิงก์ได้ในส่วนของการขยายเนื้อหาตรงนี้นะครับ ต่อนะครับสามารถที่จะ information ข่าวสารต่างๆของบริษัทนะครับ อาจจะเป็นโปรโมชั่นของตัวสินค้าเองนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบของการจัดส่งจัดส่งฟรีนะครับ มีการคิดค่าบริการจัดส่ง หรือว่าเป็นเนื้อหาการแปลงของผลิตภัณฑ์ต่างๆ สามารถที่จะ edit และแก้ไขได้ในส่วนนี้นะครับ ทางส่วนด้านล่างก็จะเป็นการติดต่อหรือว่า contact นะครับ ตัวบริษัท หรือว่าตัวห้างร้านเองนะครับ สามารถที่จะใส่ลิงก์ในส่วนของโซเชียลมีเดียได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟล์ที่ชื่อว่า about us dot html นะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการแก้ไข แก้ไขเนื้อหาภายในเว็บ เพื่อที่จะให้เป็นรูปแบบเว็บของเรานะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ